ไม่ถือผอมสูงอย่างนี
หอมสวยอย่างนี้ใช่ไหม
้ ใช่
ไปลองทายดู
โอ้ยไม่รู้
เท่าไหร่จริงหมู่บ้านนี้คือหนุ่มสาวแล้วก็คนจะเยอะที่สุดเลยแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่สนุกที่สุดเลยโรงเรียนสร้างขึ้นมาเองอ่ะเพราะว่าไกลโรงเรียนใช่ไหม
อ๋อ นะคะก็คือบ้านแบบว่าบ้านๆมากนะคะดูค่ะ ไม่สู้ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi นะคะ หลังจากที่เราไปเก็บเห็ดมาใช่ไหมคะ เราก็จะถือหมู่บ้านแล้วนะคะน้องฝนก็เลยอยากให้ชมบรรยากาศสวยๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยทุ่งนาก็จะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นนาข้ามบันไดนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาออกดัวแล้วนะเร็วมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านนะคะ ไปดูว่า พี่โบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ระหว่างรอเรา 3-4 ชั่วโมงที่หมู่บ้านน้องสาวนะคะ แล้วก็จะให้พี่โมเขาพาชมบรรยากาศในหมู่บ้านสักนิดหน่อยนะคะ ว่าหมู่บ้านที่นี่เนี่ยเขาใช้ชีวิตแบบไหน แล้วก็ทำงานอะไรอาชีพหลักของเขาเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ หมู่บ้านที่นี่เนี่ยมีเกือบ100หลังคาเรือนเลยนะคะ หมู่บ้านถือว่าใหญ่พอสมควรกับหมู่บ้านที่น้องฝนอยู่ในเมืองไทยนะคะ ก็วันนี้ไปเดินป่าก็สนุกอยู่ค่ะ ถือว่าได้เห็นน้อยนิดเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในหมู่บ้านกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะโอ้โห สดชื่นมากๆเงียบสงบมากเป็นอย่าไปชนบทอ่ะก็คือเขาใช้ชีวิตเรียบง่ายมากเลยนะคะตื่นมาก็ไปหาของป่าอะไรมาทำกินเหมือนที่น้องฝนใช้ชีวิตอยู่ในเทือกไทยแบบนั้นเลยค่ะ นี่ก็คือจะเป็นหมวกไทยใหญ่นะคะ ที่น้องฝน ใส่อยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ตะกร้าจะเป็นไทยใหญ่นะคะ ตะกร้าไทยใหญ่กับตะกร้าลาหูก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็จะแตกต่างกันค่ะ ไปแล้วนะคะ เหนื่อยพอสมควรเลยค่ะ เดินป่าเนาะสงสัยน้องฝนน่าจะลดไป1 กิโลละให้ดีใจเพราะช่วงนี้น้ำหนักขึ้นขึ้นขึ้นเหลือเกิน เดี๋ยวค่อยลดนะคะ กำลังลดอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปถือที่ไทยก่อนจะลดให้เหลือ 45 เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ แม่น้ำมีแม่น้ำน้ำห้วยแถวเนี้ยมันจะเล็กมันจะไม่ใหญ่เลยอ่ะมันไม่มีแม่น้ำอ่ะมันจะเป็นแค่น้ำห้วยเล็กๆอย่างนั้นค่ะ เรากลับมาถึงในหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็จะไว้ซื้อขนมขอกินข้าวซอยไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินที่บ้านเนาะก็ตอนนี้คือกลางวันแล้วนะคะ ขนมที่นี่ก็เหมือนกันเนาะก็คือขนมที่เก็บไว้ได้นาน แล้วก็ขนมบางส่วนก็มาจากประเทศจีนนะคะ ขนมพม่าด้วยแล้วก็ขนมจากฝั่งนู้นด้วยเนาะฝั่งจีนด้วยนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรดีอ่ะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรกิน ไม่รู้จะกินอะไร เพราะไม่เคยกินด้วยเนาะ เดี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ไปด้วย แล้วไปนั่งกินกัน เราจะที่เราไปเดินป่าไปหาเห็ดกลับมานะคะ
นี่
โอ้โห วันนี้เขามาขายใช่ไหมคะ
อันนี้ไปซื้อมา
ไปซื้อมาเหรอ
เท่าไหร่ลองทายดู
โอ้ยไม่รู้
เท่าไหร่
50
ฮะ
50
50 บาทนะ
500
ฮะ
500 จัด
อ๋อ
อ๋อภาษาลา
500
500จัด
หูเนี่ยเขาจะเรียกว่า มาก็ได้ใช่ไหม
那边他就把这个啥个
ภาษาลาหูนี่เขาจะเรียกว่านาเบะนาจุปัส
อ๋อเหรอทำไมยากจังเลย
ใช่
那
ภาษา
是干部呗。
ไทยใหญ่เรียกว่าหมักเมา
หมับเมา
เออ
อ๋อ
你弄嘛给嘛加个字。
เดี๋ยวจะยำให้ทานนะ
สุวิระเอ้ย
อ๋อโอ้โหลูกใหญ่มากเลยบ้านเรามาจาก
ใช่ ลูกเล็กๆใช่ไหม
ใช่ลูกเล็กๆค่ะโอ้โห
อันนี้อร่อยมาก ของชอบเลย
มันจะเอาเปรี้ยวๆมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าถ้าลูกแดงๆแบบเนี้ย
อ๋อ
สุกแล้วนะ
ค่ะ โอ้ยน้ำลายไหลเลยอะ
อืมอร่อย
有吗？
แสดงว่าขอชอบของพี่มนต์เลยสิ
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนนะคะ
โอเค
ก็วันนี้ก็จะมีเมนูนี้เลย ก็จะเป็น ต้มมะลานะคะ แล้วก็มีแกงหน่อไม้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไปหาเห็ดกันมาเหนื่อยๆแล้วก็ ก็บรรยากาศก็คือจะบ้านๆนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ จะเป็นแบบนี้เนาะ บ้านๆมาก เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูกันในหมู่บ้านกันดีกว่าว่าใช้ชีวิตอะไรยังไงนะคะ
是。
เป็นยังไงน้ำลา
你搞过就对个，
ฮะอันนี้สำหรับแบบว่าถ้าอยาก
你搞过对。
น่าเย็น
ดื่มน้ำเย็นเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาก็จะใช้น้ำแก้วนี้ตัก
咋个个多个说？
เออจะได้แค่ก็เกิน
เหรอ
ใช่
嗯。
สำหรับทำเป็นน้ำเย็นนะน้ำเย็นมากเลยอะ เย็นไหม น่าจะเย็นนะ
เย็นสดชื่นมากเลยค่ะ
จะสดชื่นเย็นเนาะเดี๋ยว
ใช่ เขาไม่มีตู้เย็นก็จะทำไว้แบบนี้ค่ะ
รอกัน สำหรับที่ดื่มน้ำเย็นๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูตะเกียบทางนี้สวยมาก
ค่ะ ไม่เหมือน
ไม่ได้ใช้ครั้งเดียวนะใช้หลายๆครั้งเพราะว่าอยู่ในห้องครัวใช่ไหมก็จะเป็นควันไฟอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อ๋อมาจะ
ก็จะไม่มีมอดอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
我你说不加跟大，我搞的不。
อ๋ออันนี้ก็คือข้าวสารเองไหมคะแต่ไอ้ที่ใส่ข้าว
ใช่นี้สารเองแล้วก็เขามีขายอยู่
อ๋อ
นี่ไงแบบนี้ จะใส่ข้าวเหนียวไปไร่ไปนาอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ทานเลย นั่งยังไงเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าอันนี้จะเตี้ยกว่าคนไปเลยอ่ะ
ใช่
我早好几只也没做，
<laughs>
<laughs>
อะไร
น้ำไม่ชินใช่ไหม
好几只，
ฮะเออ
早好几只也没呢。
อ๋อเดี๋ยวขยับลงไปนิดนึงก็ได้
ค่ะใช่
อ๋อ
ค่ะ
ขยับลงมา
哎，
นี่ค่ะเอาเอย่างนี้
เออโอเค เค ได้
ได้แล้วเนาะเดี๋ยวให้พี่โมชิมก่อนเลยค่ะเปิดก่อนเลยเนาะ
ได้ชิมเลยไม่เป็นไรเราไม่ถือ
นะคะ
จะว่าเราอายุมากใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ เนี่ยอันนี้จะเป็นหน่อจอเพชรอันนี้จะเป็นหน่อจอแต่ว่าเผ็ดหน่อย
ค่ะ ค่ะเป็นเหมือนแกงส้มไม่ใช่เนาะ
อันนี้อร่อย ไม่ใช่
มันเป็นแกงไทยใหญ่ใช่ไหมคะ
เออเป็นจอไทยใหญ่
อ๋อ
คล้ายๆผักกาดจอ
มันคล้ายๆแบบ
แต่อันนี้จะเป็นหน่อจอ
อ๋ออะไรอะไรนะ
อ๋อ
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดอง
ไม่ใช่เหรอไม่ดองเหรอ
ไม่ดอง ไม่ดองต้มแล้วก็มาจอ
เออไม่รู้ <laughs> ไม่รู้งั้นเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันเลยค่ะ
มันคล้ายๆแกงส้มแหละแต่ว่าไม่แกงส้ม
อ๋อ
เออ นี่ช่วย
ค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่โมเขาก็จะพาชมหมู่บ้านในที่นี่นะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกต่างกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าที่นี่เนี่ยเขาใช้ชีวิตกันแบบไหนนะคะ พาชมบรรยากาศช่วงประมาณตอนบ่ายโมงนะคะแดดก็จะร้อนหน่อยนิดๆนะคะ ตอนนี้พี่โมกับนี่ก็รออยู่แล้วนะคะ น้องสาวพี่โมก็จะไม่เข้ากล้องหน่อยนะคะ ก็จะเป็นพี่โมเนาะที่เข้ากล้องแล้วก็พาชมบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ โอ้โหน้องฝนจะบอกว่าจะได้ยินเสียงแต่น้องฝนนะคะ เพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยเงียบเงียบเลยค่ะ นี่ก็ ที่นี่เนี่ยส่วนมากแล้วนี่คือเขาจะใส่ผ้าถุงกันใช่ไหมคะ
ที่นี่ใช่ส่วนมากก็จะใส่ผ้าถุง
เพราะว่าที่ตั้งแต่
ตั้งแต่มาเห็นใส่ผ้าถุงใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่วันนี้คือเห็นแต่ใส่ผ้าถุงแล้วก็ไม่เห็นแบบคนใส่กางเกงอะไรอย่างนี้
แต่ ถ้าไปดำนาไปไร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใส่กางเกงแล้วก็เสื้อเพราะว่าจะได้ทำอะไรง่ายสะดวก
อ๋อแล้ว อ๋อแล้วมีสูตรเคล็ดลับไหมคะว่าอะไรอะไรนะทำไมถือผอมสูงอย่างนี
หอมส้วยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เคล็ดลับก็ไม่ใช่อะไรก็จะทานแต่ผักออร์แกนิกที่ปลูกเองในสวน
ค่ะ อ๋อ
ผลไม้ก็ตามฤดูกาลแค่นี้เอง
ค่ะว่าทำไมคนที่นี่เขาถือผอมแล้วก็สวยเพราะแบบนี้นะคะแอลบ้านบางในหมู่บ้านนี่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นไทยใหญ่แล้วก็เขาใช้ชีวิตกันยังไงคะ
เออ ที่นี่ก็ สบายสบาย
อ๋ออาชีพหลักของเขา
แบบว่า อาชีพหลักก็จะเป็นทำข้าว ทำไร่ทำนา ปลูกข้าวโพดปลูกข้าวแค่นี้เอง
อ๋อ ก็จะเหมือนกับ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเนาะน้ำก็คือเขาก็ใช้จากภูเขาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้ว
อ๋อแล้วที่นี่หมู่บ้านที่นี่มีโรงเรียนไหมคะ
ที่นี่มีโรงเรียนโรงเรียนก็จะอยู่ทางด้านนู้น แต่จริงๆบ้านนี้จะไกลจากโรงเรียนเมื่อก่อนเขาต้องไปเรียนที่หมู่บ้านเราอะ
อ๋อ
แต่ว่าเด็กๆจะเดินไกลเกินเขาก็เลยมาทำเองโรงเรียนที่หลังหมู่บ้านน่ะอยากเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ อย่าเห็นอยู่ค่ะเดี๋ยว
ได้ได้เดี๋ยวค่อยพาไปดู
อ๋อแล้วก็มีโรงพยาบาลไหมคะ
โรงพยาบาล ไม่มีตีในดอกมีห้องยา
อ๋อ
ไม่มีนี่น้องสาวก็จะเป็นพยาบาล
อ๋อ อ๋อ
เออ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> ไปเดี๋ยว
หลังไหน หลังในกันไหลน่ะ ไป <laughs> ไปทางนี้น้องบอกจะพาไปทางนู้นเราว่าน่าจะไกลเกินไปทางนี้น่าจะโอเคหน่อย
ค่ะ อ๋อ ค่ะอ๋อน้องสาวพี่โมเป็นสาวพยาบาลอื่
ใช
ม
แล้วเมื่อก่อนเขาก็ไปทำงานกับหมอใช่ไหม ตอนนี้เขาก็มาแต่งงานอยู่บ้านเขาก็เลยมา
ค่ะ
คนที่นี่ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยไปในเมืองกันใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ไกลไปลำบากด้วยเขาก็เลยจะมารักษากัน
อ๋อ
แบบนี้แหละเออ
ตามอันนี้นะตามพื้นบ้านเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเวลาที่เราป่วยหนักนานๆอย่างนี้ก็จะเข้าไปในเมือง
ใช่ถ้าหากว่ารักษาที่นี่ไม่ได้แล้วถึงจะไปรักษาที่ในเมือง
ค่ะ อ๋อก็คือเหมือนสมัยก่อนที่นี่ก็อะไรนะไฟฟ้านี่ยังไม่มีใช่ไหมคะ
ไฟฟ้าที่นี่ไม่มีที่นี่ไม่มีไฟฟ้า
อ๋อ ก็เหมือนกันเลยก็คือใช้โซลาร์เซลล์
<laughs> ใช่ จากน้ำป้องมาจากที่เราเลยมาวานเซใช่ไหมจองย่าแบบนี้ไม่มีไฟฟ้าเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ บ้านก็จะคล้ายๆเหมือนกันเลยนะคะก็จะไม่ค่อยมี
ใช่
บ้านยาคาแล้วนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านสังกะสีที่ยกพื้นบ้านไม้แบบเนี้ยค่ะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะไปกันเลยค่ะ ก็คือเลี้ยงวัวนี่เขาก็เลี้ยงแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เขาก็จะเลี้ยงแบบนี้เลยเพราะช่วงนี้ในนาทำมีข้าวมีอะไรแบบนี้ก็กลัวกลัวไปกินข้าวเขาอย่างนี้เขาก็จะเลี้ยงที่บ้าน
อ๋อ ค่ะ อ๋อเลี้ยงที่บ้านให้ฟังอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่นี่เหมือนทางนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะใต้ถูบ้านก็คือเขาจะให้วัวอยู่แล้วก็
ใช
บน่บ้านก็คนอยู่เหมือนกันนะคะ อ๋อบรรยากาศก็ดีนะ
พี่หยางค่ะป้า พี่หยางค่ะ นั่นเลยค่ะว่า อ๋อ
<laughs> ค่ะ
<laughs> พี่น้องลาหูมาเลยค่ะว่า <laughs>
มาเที่ยวหามาดูว่าเป็นยังไงการใช้ชีวิตฝันนี้
เมื่อค่ะ เมื่อสิ้นค่ะ เออ <laughs> ใจย่อยังห้ามกับส่งเขาเมื่อวันนั้นเนาะ ใจค่ะที่หามาไว้วันอ๋อ ใจค่ะ
อืม
แล้วแต่มันก็อยู่ลีค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะจ้อมค่ะ อ๋ออ๋อ ทางนี้ก็แบบนี้แหละเวลาไปไหนทีก็
ค่ะ
จะคุยแบบถ้าไม่เจอกันนานก็
จะท้าทายนะนิดนึงค่ะ
นานนิดนึง <laughs> นี่รอยเล้งเห็นแบบชัดเลยรอยเล้งวิธีไรแน่นอน รอยเล้ง เป็นลูกไหล
ดอยเลน
ที่สูงที่สุด
อ๋อนู่นหรือเปล่านี่นี่นี่เนี่ยแบบว่าอะไรนะ
เออใช่อันนั้นแหละ ดอยเล้งภูเขาที่สูงที่สุดในรัฐฉานนะ
ดอยเลนก็คือ อ๋อ อ๋อดอยเลนอันนั้นนี่จะมีชนเผ่าอยู่ไหมคะ
เออ มี มีปะลอง
อ๋อ ปะหลออยู่
ใช่มีปะลองมีว่า
อ๋อมีว้าแล้วก็มีปลาลอยอยู่ตรงนู้นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนขุนน้ำนางนอนเนาะที่แบบ
เออ
ภูเขาที่สูงที่สุดอย่างเนี้ย
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็คือความสูงก็จะอยู่เจ็ด เจ็ดเจ็ดร้อยเอ้ย7,777 ฟุตอ่ะ
โห สูงมากเลยอ่ะ
<laughs> สูงมาก
โอ้โหสูงสูงเนาะสูงมากจริงๆอ๋อ
8,777 อะไรนี่แหละเราจำไม่ได้อ่ะ
<laughs> แล้วพี่เคยไปอันนี้ไหมคะไปเคยขึ้นไปไหมคะ
<laughs> เคยขึ้นไปครั้งหนึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้เป็นเรายังไม่ค่อยถ่ายลง YouTube
อ๋ อ
แต่ก็ถ่ายนิดๆแต่ก็เสียดายมากเลยตั้งแต่นั้นมาไม่ได้ไปอีกเลย
สูง สูงใช่ไหม อ๋อถ้าเกิดว่าการเดินทางไปที่นู่นนี่ยากลำบากไหมคะ
ยากลำบาก
วันนี้เราไปกันเลยไหมคะ
อ๋อ
ฮะอะไรนะ
<laughs> เราจะไปที่แดนนี่ไหม
เออคงไปไม่ได้
ทำไมล่ะคะ
ถ้าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรคนนำทางแบบคนพื้นที่ในพื้นที่อ่ะ
อ๋อ ก็พี่ไงพี่นาทางไง
เออเราไม่ได้ไง
<laughs> ก็เลยไปไม่ได้เนาะ
ใช่อยากไปมากเลย
ค่ะ
อ๋อถ้ามีโอกาส
ต้องไปกับพระหรืออะไรเงี้ยอ๋อ
อ๋อ สูงมากจริงๆเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นในหมู่บ้านที่นี่นะคะ
ใช่
ว้าววิวสวย
อ๋อเราใกล้ๆเนาะ
นี่ล่ะ
<laughs> บ้านแบบไม่ใหญ่มากก็จะประมาณเนี้ย
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะบ้านจะติดๆกันเลยเนาะ
ใช่
อ๋อบ้านจะติดกัน
นี่ก็จะเป็นร้านค้าอีกแห่งหนึ่ง นี่จะเป็นคอกวัว
อืม ครอบครัวแบบบ้าน
คอกวัวช่วงฤดูฝนเป็นแบบนี้แหละ
ๆอ๋อค่ะ
นะ ดู
แล้วฝั่งนี้นี่ส่วนมากแล้วเขาจะใช้เงินอะไรคะ
ใช้เงินจัดเงินพม่า
เงินจะ เงินไทยไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ถ้าหากว่ามาใช้ทางนี้ทางนี้จะไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับเงินไทย
อ๋อ ก็จะประมาณนี้เนาะเหมือนกันเลยก็คือ
ใช่
ถ้าเงินไทยเนาะมันก็แค่แบบบางช่วงไอ้บางหมู่บ้านเนาะที่เขาใช้
ใช่
ถ้าหมู่บ้านแบบว่าแถวรัสเซียจริงๆนี่คือเขาจะไม่ใช้แล้วเนาะ
ไม่มีจากรัสเซียรัสเซียนี่คือจะไม่ใช้เงินจัดนะอ๋อไม่ใช้เงินบาทเลย
นี่ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูโรงเรียนกันเนาะ
ใช่
โรงเรียนที่นี่ก็คือจะไม่ใหญ่มากนะคะก็คือจะเป็นโรงเรียนแบบ กว้างๆอย่างนี้ที่เดียวกันเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะเด็กนักเรียนก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะก็ ร้านเดียวนะคะก็เด็กๆที่นี่ก็จะเป็น แบบนี้เลย <laughs> อ๋อ สวัสดีค่ะ
ไปซุ้งค่ะเนี่ยว่า
อ๋อถ่ายได้อยู่เนาะ
ไปซุ้งกันค่ะ ที่นี่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรโรงเรียนสร้างขึ้นมาเองอ่ะเพราะว่าไกลโรงเรียนใช่ไหมเขาก็เลยมาสร้างก่อนเขาบอกว่าถ้าหากว่าสร้างประมาณ3-4
<laughs> อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ปีเขาถึงจะทำ
อ๋อ
โรงเรียนรัฐให้
ค่ะ
อ่า
อ๋อ ก็จะเป็นแบบนี้ที่นี่เขาเรียนภาษาอะไรกันคะหลัก
เขาเรียนภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาไทยใหญ่แล้วก็ภาษาพม่า
ๆอ๋อ ค่ะ อ๋อ ที่นี่นี่มี ป
มีที่ไหนมีถึงจันไหล
ใช่
ตั้งสี่มีถึงปสี่
อ๋อ มีเธอปสี่
ตั้งแต่อนุบาลจนถึงปสี่
อ๋อค่ะ
ก็จะเป็นแค่คนในหมู่บ้านนี้เนาะ
เขาที่มาเรียนด้วยกันเนาะ
ใช่
อ๋อ อืม ก็จะเป็นบรรยากาศในโรงเรียนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเขาสร้างขึ้นมาเองเนาะเหมือนที่พี่โมเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวที่นี่ก็น่ารักนะคะ ก็อัธยาศัยดี ก็เดี๋ยว ชมบริเวณในโรงเรียนรอบๆแป๊บหนึ่งนะคะ บรรยากาศที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ในโรงเรียนเขาก็จะสอนตั้งแต่9โมงถึงตอนบ่าย3โมงนะคะ ตอนนี้ก็คืออากาศจะร้อนมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางไป ดูอีกที่นึงนะคะ ก็เด็กๆที่นี่ก็น่ารักเนาะเขาก็ เรียนหนังสือก็ได้5ภาษานะคะ ซึ่งตอนนี้โรงเรียนนี้เนี่ยยังไม่ขึ้นรัฐนะคะ ก็ยังเป็นโรงเรียนของชาวบ้านที่เขาสร้างขึ้นมาเองอย่างนี้ค่ะ ก็ต้องให้ครบ4ปีก่อนนะคะ ถือรัฐเขาจะดื้อเข้าอย่างนี้นะคะ ก็พี่หมูก็คุยกับ ครูนิดหน่อย ครูนี่คือเขาอาสามาสอนเองนะคะ สอนให้ความรู้เด็ดๆเนาะน้องฝนว่าก็ดีกว่าที่บางหมู่บ้านที่ไม่มีโรงเรียนนะคะ อย่างน้อยก็ได้เรียนได้ศึกษาได้ความรู้อย่างนี้ค่ะ เราก็สำรวจมาหมู่บ้านเรื่อยๆนะคะส่วนนี้ก็คือจะเป็นปลอกเขาอยู่นะคะ ก็จะไม่เหมือนกันเนาะบ้านก็จะแตกต่างไปนะคะ แต่ก่อนเนี้ยที่นี่ก็คือยังเป็น บ้านยาคาอยู่นะคะ เหมือนบ้านหลังนี้ก็ยังมีความดั้งเดิมอยู่ดิบๆอยู่นะคะ ก็คือบ้านแบบว่าบ้านๆมากนะคะ ดูค่ะ แบบว่านี่คือ ที่ปลองเขาอยู่นะคะ อาศัยมาอยู่จากภูเขาลงมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะคะโซนนี้เนาะโอ้โห คือบ้านๆมากนะคะ ดิบๆข้างล่างเขาก็จะมีไก่อะไรต่างๆเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่จะเป็นทางเข้า
อ๋อ อันนี้ทางเข้าเหรอคะ
ทางเข้าที่เป็นบ้านยาคา
อ๋อ ทางเข้าที่เป็นบ้าน
เข้าไปถ่ายดูได้นะ
ยาค่ะ อ๋อ ไปดูได้ใช่ไหมคะ อ๋อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู หน่อยนิดนึงดูซิว่ามันเป็นยังไงนะข้างในเนาะ โอ้โห ที่ทางเข้าก็คือจะกั้นรั้วหมดเลย เขากั้นรั้วเพราะว่าการน้องควายแล้วก็ การกั้นไว้ ไม่ให้ไก่เขาออกไปในบ้านบนอย่างนี้นะคะ ก็จะอยู่แบบนี้เลยบ้านๆมากแล้วก็อันนี้คือจะยกสูงหน่อยนิดนึงนะคะ โอ้ไก่ก็มีฟืนก็อย่าเก็บไว้ข้างล่างนะคะส่วนมากก็จะยกสูงแล้วก็มี อันนี้ด้วยนะ มีไม้ไผ่เหมือนกันหมดเลยนะคะ ต้นไผ่ก็มีเนาะบ้านก็จะเป็นแบบ บ้านๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็หาดูยากแล้วนะสมัยเนี้ยแทบจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะบรรยากาศบ้านๆแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในหมู่บ้านที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็มีปลาเหล่านิดหน่อย แล้วก็ไทยใหญ่จะเยอะนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่โมมากเลยนะคะที่
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
พาชมบรรยากาศในรอบๆหมู่บ้านนะคะ ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้ดูบรรยากาศใหม่ๆด้วยนะคะ EP นี้น้องฝนก็จะลาไปแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ติดตาม EP ต่อไปว่าน้องฝนจะพาไปทางอะไรยังไงที่ไหนนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ไม่สูงค่ะ
บ๊ายบาย
<chuckles>